ช่อง เจ็ด แถลงยุติสัญญาการเป็นนักแสดงของโก้ วศิน โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้ ช่อง เจ็ด โพสต์แถลงยุติสัญญาการเป็นนักแสดงของโก้ วศิน ศิลปินนักแสดงชื่อดังมากความสามารถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันที่ สิบสี่ ตุลาคม แฟนเพจ Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี ได้ออกมาประกาศเรื่องช่อง เจ็ด เอช ดี ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด โดยระบุข้อความไว้ว่า การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณวศิน อัศวนฤนาท สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับโก้ วศิน ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เคยมีผลงานแสดงกับทางช่อง เจ็ด หลากหลายเรื่อง รวมถึงการเป็นมือกีตาร์วง Rooftop ภายใต้สังกัด Spicy Disc ด้วย โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกรายการร้องข้ามกำแพง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบ โดยเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับแพรวคณิตกุล ที่ออกอากาศทางช่อง Workpoint ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด